เทศไทยเนี่ยมีตั้ง60 จังหวัด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากคอมมิชชั่นจ่ายหลายร้อยล้านในกรุงเทพ
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
ต่อไปเนี่ยเมื่อบริษัทเติบโตขึ้น สมาชิกหลายแสนคน
ค่ะ
แน่นอนฮะเราสามารถจ่ายได้เป็นพันล้านแบบสบาย
อืมค่ะ
นะครับประกอบกับสินค้าของเรานะครับ เกี่ยวกับสุขภาพนะครับ
ค่ะ
อย่างหนูติ๊กคงจะ เห็นด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับว่าถ้าเกิด คุณมีเงินมากแค่ไหน
ค่ะ
โอกาสคุณดีแค่ไหน ถ้าสุขภาพไม่ดี ทุกอย่างจบ
ค่ะ
นะครับ คุณไม่มีทางหาเงินใหม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ผมเริ่มใช้จาก product ตัวแรกเลย นะครับดีท็อกเนื่องจากว่าคนเราต้องทานทุกวัน
ใช่ค่ะ
ต้องทำงานทุกวัน
ค่ะ
ถ้าสุขภาพไม่ดี คุณไม่มีทางหาเงินได้เลย
จบเลย
เงิน100 ล้าน200 ล้านบาท
ค่ะ
คุณปิดไปได้เลย
ค่ะ
นะครับ แล้วคุณก็หวังลมฟ้าลมฝนวันที่ 16 กับวันที่ 1 ใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่คนเราจะเป็นอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
นะครับ ซึ่งไม่ผิดนะครับ แต่เพียงแต่ว่าถ้าดูตามสถิติละ1ใน8แสนกว่า ถึงถูกรางวัลที่ 1 กับถ้าเกิดเราทำธุรกิจเครือข่าย1ต่อ1คุณทำคุณได้
ค่ะ อืม
คุณไม่ทำคุณไม่ได้ และเรายังมีเมื่อก่อนผมทำธุรกิจกับบริษัท 4-5 บริษัทนะครับ ที่ว่ามีเงิน turnover นะครับรายได้ต่อปีเนี่ย600-700 ล้านบาท พนักงาน 200 กว่าคน
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าเกิดผมทำธุรกิจเครือข่าย โดยมีทีมงานที่เราจะเอาประสบการณ์ของเรา
ค่ะ
มาช่วยทีมงานด้วยเหตุผลข้อเดียวครับ ทุกคนจะได้ไม่ต้องผิดพลาด เหมือนอย่างที่ผมเดินมาแล้ว
อืม
ด้วยเหตุผลข้อเดียวจริงๆครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าว่าจะผ่านจุดนี้ได้เนี่ยไม่ง่ายเลย นะครับ น้ำตาเช็ดหัวเข่านับครั้งไม่ถ้วนนะครับ ผมก็ไม่อยากจะให้ใคร ผิดพลาดอย่างที่ผมเคยผิดพลาด
ค่ะนะคะ
แล้วเราจะเติบโตไปด้วยกันนะครับ
ค่ะนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะเป็นนะคะความรู้สึกและนะคะความคิดของคุณแม็กเองนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกันต่อและจะให้คุณแม็กนะคะช่วย แยกให้หน่อยว่าเอ๊ะจุดเด่นจุดด้อยของเพียวไลท์มีอะไรบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันต่อค่ะ
คุณใช่ไหมที่ทรมานกับอาการท้องเสีย ระบบขับถ่ายผิดปกติ โปรดอย่ามองข้าม เพราะอาจลุกลามสู่โรคมะเร็งลำไส้ มะเร็งตับ หรือโรคร้ายอื่น ๆ ตามมา ขอแนะนำนวัตกรรมล่าสุดที่คิดค้นมาเพื่อการดีท็อกซ์สารพิษในร่างกายที่รวมสารอาหารสกัดเข้มข้นจากธรรมชาติกว่า 10 ชนิด เพียงซองเดียว มีคุณค่าเทียบเท่าผักผลไม้จำนวนมาก
ระบบขับถ่ายผมกลับมาเป็นปกติ ท้องไม่ผูกเหมือนแต่ก่อนแล้วครับ
ดื่มมาได้2 สัปดาห์แล้วค่ะ น้ำหนักลดลงไป4 กิโล ผิวพรรณก็ดูดีขึ้นด้วยค่ะ
ผมดื่มไป3 เดือนกว่าๆสายตาเริ่มดีขึ้นกำลังก็ดีขึ้นเริ่มแข็งแรงเดินช่วยตัวเองได้อะไรได้
การดูแลสุขภาพที่ง่ายได้ผลจริง มั่นใจได้ด้วยมาตรฐานจาก HACCP GMP และฮาลาล เครื่องดื่มใยอาหารกลิ่นกีวี นวัตกรรมล่าสุดเพื่อการดีท็อกซ์สารพิษในร่างกาย สนใจโทรด่วนหาเราตอนนี้ที่ 086 045 8118 หรือ 086 045 8448
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
ช่วงเพียวไลฟ์ Get Rich
ค่ะกลับเข้ามาพูดคุยกันต่อในช่วงที่ 3 แล้วสำหรับวันนี้นะคะ ในช่วงที่แล้วเราก็พูดไปแล้วนะคะ ในบางส่วนนะคะ ในบางมุมมองของคุณแม็กและยังมีอีกหลายมุมมองนะคะ แนวคิดของคุณแม็กที่วันนี้อยากจะมาแชร์ให้กับทุกท่านได้ฟังกันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันในช่วงเบรกที่แล้วเลยนะคะ ว่าพูดถึงไหนแล้วนะคะ เชื่อว่าหลายท่านนะคะ อยากจะติดตามฟังต่อไปนะคะถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเลยค่ะ
ครับ โอเคครับ อย่างที่เกริ่นไปกับ คุณติ๊กนะครับว่าเบรกที่ผ่านมาเนี่ยว่าทำไมผมถึงเดินทางนี้
ค่ะ
นะครับทั้งที่ว่ามันแตกต่างกับ
ค่ะ
สิ่งที่เคยทำมา
อืมค่ะ
มากมายเหลือเกิน
ค่ะ
ชนิดที่หน้ามือเป็นหลังมือของอีกคนหนึ่งเลย
ค่ะ
นะครับเป็นอย่างนี้ ทุกคนนะเวลาทำงานเนี่ยเราอยากรู้ว่าเขาจะได้อะไรบ้างนะครับนอกเหนือจากสุขภาพที่ดีอย่างที่เกริ่นไป
ใช่ค่ะ
เมื่อสักครู่นะครับ แน่นอนฮะ ผลประโยชน์สิ่งที่ท่านได้รับจากการทำงานคืออะไรบ้างนะครับผม ศึกษามาดูหลักจาก 4-5 บริษัทรวมๆกันนะครับจริงๆมัน
ค่ะ
7-8 บริษัทละนะครับแต่บริษัทเล็กบริษัทน้อยเราตัดออกไป นะครับถึงไม่ได้ศึกษาว่าบริษัทไหนใหญ่โตหรือเดียวกันแต่ศึกษาว่าบริษัทไหนโอกาสเติบโตสูงกว่ากัน นะครับอันนี้เป็นหลักเกณฑ์เดียวกันกับการเข้าซื้อกิจการ
ค่ะ
หรือเข้าซื้อหุ้นของบริษัทไหนที่ว่าได้กำไรเยอะที่สุดนะครับแต่หลายๆคนเขาจะซื้อหุ้นลงทุนกับบริษัทที่เขาเติบโตมาอยู่แล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งไม่ผิดนะครับแต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่ท่านได้รับกลับคืนมา ในอนาคตมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่ท่านคิด นะครับเพราะว่าการเติบโตขึ้นไปแล้วเนี่ยโอกาสที่ว่าจะอยู่กับที่ถดถอยลงมาสูงมากครับ นะครับนี่เป็นหลักเกณฑ์ง่ายๆในการเข้าซื้อกิจการนะครับแต่ถ้าท่านลงทุนในบริษัทที่กำลังเติบโต
ค่ะ
อย่างท่านผู้ชมที่ว่าเคย สนใจเรื่องการเงิน
ค่ะ
อาจจะรู้จัก วอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับเขาซื้อหุ้นจากบริษัทที่เขารู้จักดี
อืมค่ะ
นะครับที่มีแนวโน้มเติบโตสูง
ค่ะ
ปรากฏว่าผลคือเป็นไงทราบไหมครับเขาเป็นคนที่รวยที่สุดในระดับโลกคนที่2นะครับรองจาก Microsoft รองจาก Bill Gates
ค่ะ
ผมเอาหลักเกณฑ์เดียวกันมาลงมา ทำในธุรกิจ Pure Life
อืม
นะครับซึ่งแน่นอนครับ เราไม่อยากจะผิดพลาดอีกแล้วนะครับแล้วที่นี่เป็นที่เป็นเรียกว่า final destination นะครับเป็นจุดหมายปลายทางของผมนะครับอย่างที่เกริ่นไปว่าถ้าภายใน3ปี
ค่ะ
ผมทำเงินได้ ท่านไม่จำเป็นต้องทำได้มากเหมือนผมนะครับอาจจะมีรายได้เพิ่มเติมอีกเดือนนึงสัก 20,000 30,000 หรือ 50,000 ผมว่าชีวิตท่านก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วนะครับ
อืมนะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าท่านไปไหนท่านไม่ต้องมาดูในกระเป๋าว่าเหลือเงินเท่าไหร่นะครับอยากจะซื้ออะไรไม่ต้องคิดแล้วคิดอีกนะครับ
ใช่ค่ะใช่
นี่คือทางที่ดีที่สุดของท่านเพราะอะไรทราบไหมครับเพราะผมจะเอาประสบการณ์ ที่เสียหายทั้งหมด มาเป็นพี่เลี้ยงท่าน โดยที่ท่านไม่ต้องไปซื้อประสบการณ์ใหม่นะครับสมมุติถ้าท่านเดินทางไปกับด้วยเรานะครับแล้วปรากฏว่าอายุสัก30
ค่ะ
40ท่านหยุดทำงานแล้ว
ค่ะ
นะครับมีเงินเข้ามาตลอดเวลา
อืม
ไม่ต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่เหมือนกับผมตอนอายุ40กว่า นะครับ ผมก็จะยินดีกับทุกท่านมากๆนะครับ อย่างคนเราทุกคนเนี่ยบางทีเขาไม่ทราบไงครับผมสมมุติตัวอย่างง่ายๆตอนที่ผมเริ่มทำธุรกิจหลังจากจบกลับมาใหม่ๆเนี่ย ผมมักจะสมมุติว่าตัวเองเป็นกัปตัน ในเรือเดินทะเลไป ถ้าท่านเดินผิดแม้องศาเดียว
ค่ะ
ปลายทางมันจะเริ่มมาห่างไปเรื่อยๆนึกออกใช่ไหมครับ
อืม ค่ะค่ะ
และเกิดท่านเดินช้ามันปลายทางก็ยิ่งช้าแต่ถ้าเกิดท่านเดินถูกทางองศาถูกและมีคนที่มีประสบการณ์พูดง่ายๆมีไต้กง
ค่ะ ค่ะ
ที่คอยดูแลว่าอ่ะขึ้นลงมาทางนี้เลี้ยวซ้าย
อืม
ขึ้นทางนี้เลี้ยวขวา
ค่ะ
โอกาสถึงเป้าหมายเร็วขึ้น
ใช่ค่ะใช่
นะครับไอ้คำว่าสำเร็จบางทีท่านบอกอ่านนึกไม่ถึงว่าสำเร็จเป็นยังไงบ้าง วันที่ท่านถึงเป้าหมาย แทนที่ท่านจะซื้อ Vios ทำไมไม่ซื้อ BM ไปเลยล่ะ ใช่ไหมครับในเมื่อคุณใช้เวลาเท่ากันทำธุรกิจอื่นท่านก็ได้
อืมใช่ค่ะ ค่ะ
Vios
ค่ะ
ทำธุรกิจบริษัทผิดท่านก็อาจจะเป็นโตโยต้าโคโรล่าขึ้นอีกสักนิดนึง
อืม
นะครับซึ่งก็เป็นรถที่ดีนะครับเพียงแต่ว่าผม ไม่อยากกลับผมเคยใช้เบนซ์ผมไม่อยากกลับไปใช้ Vios อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า ผมเคยชินกับตัวเก่านะครับและสิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะครับท่านผู้ชมครับผมอยากจะถ่ายทอดประสบการณ์ให้ฟังนะครับ หลายปีที่ผ่านมา สิ่งที่ท่านต้อง concern และระวังมากที่สุดคือความเคยชิน จะเดินออกจากความเคยชินนี้ยากมากนะครับยากจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมถ้าเกิดมีญาติพี่น้องหรือว่ามีบุตรหลาน แล้วเขายังนับหนึ่งไม่ได้เนี่ยอย่าเพิ่งไปว่าเขาเพราะแม้แต่ผมเองที่ผ่านประสบการณ์มาเยอะแยะขนาดนี้เสียหายมากขนาดนี้มีลูกน้องเยอะขนาดนี้รายจ่ายเยอะขนาดนี้ ช่วงนั้นก็มีรายได้เยอะนะครับ ติดอยู่ในความเคยชิน 5-6 ปีเต็มๆนะครับเดินออกมาไม่ได้เนื่องจากว่าหนึ่งเนี่ยเรามีประสบการณ์ที่ไม่ดีมาก่อน และการนับหนึ่งใหม่หลังจากที่มีประสบการณ์ไม่ดีมาก่อนนี่ยากมากนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านอาศัยความกล้ามาได้ทีเดียว เดินออกมาจากจุดนี้ได้ ซึ่งยากไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้ นะครับถ้าท่านเดินออกมาจากจุดที่ท่านเคยชินอยู่
ค่ะ
ชีวิตท่านจะติดปีกบินเลย นะครับแต่เพียงแต่ว่าจำเป็นต้องมีไต้กงมีพี่เลี้ยงอยู่ข้างๆ เพื่อว่าจะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูกอีกครั้งหนึ่ง
อืม ใช่ค่ะใช่
นะครับ
นะคะ
เหมือนอย่างที่ผมนะครับ
ค่ะ
ผมนับ1 2 3ก็จะ50ละ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านไม่ต้องมา อายุขนาดนี้นับหนึ่งกับผมนะครับ ท่านอายุเท่าผม ท่านมีเงินในแบงค์ท่านมีลูกทีมที่มีประสบการณ์แค่ท่านถ่ายทอด สิ่งที่ท่านเคยผ่านสิ่งที่ท่านสำเร็จให้คนข้างหลังที่เดินตามหลังท่าน ผมก็จะขอบคุณท่านมากๆแล้วนะครับอันนี้คือสิ่งที่อยากจะแชร์ นะครับ
อืมนะคะ
แล้วก็เหตุผลที่ผมเดินมาที่เพียวไลท์แน่นอนครับ มันต้องมีเหตุผล นะครับผมคงไม่ปล่อยให้เวลาผมสูญเปล่าหรือว่าใช้จ่ายไปโดยที่ว่าไม่เกิดประโยชน์ขึ้นอีกแน่นอนนะครับ เดินทางขึ้นเรือลำเดียวกัน นะครับจับเข็มทิศที่ถูก เดี๋ยวผมจะช่วยกันดูแลนะครับว่าซ้ายคือมรสุม ขวาคือทางดีแล้วเราจะถึงเป้าหมายอย่างเร็วที่สุดนะครับ
นะคะถือว่าเป็นประสบการณ์นะคะที่คุณแม็กซ์นะคะคือมาบอกต่อหรือว่ามาแชร์กันนั่นเองค่ะต้องขอขอบคุณนะคะคุณแม็กซ์มากนะคะ
ครับ
ก็คือน้องติ๊กเป็นอีกคนนึงนะคะที่ได้ประสบการณ์ดีๆแบบนี้และเชื่อว่าทุกท่านก็เช่นเดียวกันนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากมาเป็นสายงานเดียวกับคุณแม็กซ์หรือว่านะคะร่วมธุรกิจกับเพียวไลท์ค่ะสามารถโทรเข้ามาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอค่ะสามารถติดตามเราได้นะคะในโอกาสหน้าและหวังว่าคุณแม็กซ์นะคะวันต่อไปจะมาเล่าประสบการณ์ดีๆนะคะแบบนี้ให้กับคุณผู้ชมและน้องติ๊กได้ฟังกันต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณแม็กซ์และน้องติ๊กต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ